โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่บริเวณถนนเจ้าพระยาค่ะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะโมจะมาถ่ายร้านที่อยู่ริมทางนะคะ แต่ว่าโอ้โหลูกค้ารอเยอะมากๆเลย นั่นก็คือร้านสาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แม่ค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้มค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายปักหม้อกับสาคูไส้หมูค่ะ
กี่บาทคะ
ถุงละ20 บาทค่ะ
ถุงละ20 บาทนะคะ ขายวันไหนบ้างกี่โมงคะ
ขายทุกวันถ้ามาให้ดีต้องมาทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มค่ะ
ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มนะคะ ขายแค่ 2 ชั่วโมงเอง
ค่ะ บางทีก็มาเร็วบางทีก็กลับช้าแต่ว่าถ้ามาให้ดีก็คือทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มจะเจอกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็นร้านที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ45 ปีค่ะ
45 ปีแล้วนะคะ ก็ต้อง ลูกค้ารุมเลยนะคะนี่ ลูกค้าเยอะมากๆเลย เขาเอานี่ถุงนึงไม่เอาเลย เอาอันนี้2 ถุงนะคะ ปากหม้อ2 ถุงค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เป็นแบบปากหม้อมีน้ำนะคะ อันนี้ทำสาคูสดๆเลยนะคะ ที่ตรงนี้เลย อ๋อ ใช้เวลานึ่งกี่นาทีอะคะ 3-5 นาทีนะคะ ใช้เวลานึ่ง 3-5 นาทีนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบเม็ดสาคูสีขาวๆนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปนะคะ ปั้นปั้นปั้นแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ไส้ลงไป ชุดละ 20 บาทนะคะ ได้กี่ลูกจ๊ะ
สาคูจะได้9ลูกส่วนปากหม้อจะได้10ชิ้นค่ะ
อ๋อ สาคูแบบนี้นะคะ ได้9ลูกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นข้าวเกรียบปากหม้อได้10ชิ้นนะคะ นี่อันนี้คือเป็นไส้นะคะ เห็นมีถั่ว มีอะไรบ้างนะคะ มะพร้าวเหรอคะ
หมู
หมู
ผักกาดเค็ม
ผักกาดเค็ม แล้วอันนี้ค่ะเป็นสาคูสีขาวค่ะ อันนี้สาคูสุกมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ยังค่ะเป็นแป้งดิบ
อ๋อยังไม่สุกนะ จ้ะจ้ะ นี่ค่ะ นี่เป็นการนึ่งสาคูนะคะ ค่ะ โอ้ เหยียบมาได้เลยนะแม็ก
ไข่กบยักษ์
อืม
สาคู
สวยดีอ่ะ
มัน สุกไม่ใช่ปากหม้อ
อืม
เพราะสาคูอ่ะ
ไหน โรงแรมอะไร
ร้อนๆเลยค่ะ
แล้วนี่เจ๋ง
อืม เหมือนมีความหอมหอมเจียวเลยค่ะ
ปิดแล้วเหรอแล้วเขาทำไมอยู่อ่ะ โอ้ยอย่างนี้น่าทำเป็นไอ้นี่นะโรงพยาบาลสนาม
อันนี้ของหนูแล้วใช่ปะ
ใช่
โอ้สุดยอดอ่ะ
เป็นแบบใช้เตาถ่านเลยค่ะเพื่อนๆ ถุงละ20 บาทถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ารับประทานมากเลยค่ะ น่าจะเป็นไส้หวานนะคะ
ถ้าสาคูไม่เสียแต่ถ้าปากหม้อเสีย <laughs> ใช่
กะทิอะเนาะ เอานี้ไปที่ถุงเลย
มันเป็นกะทิสด ค่ะ อันนี้ไว้เช้าได้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะทำมาใหม่ๆ
นั่นค่ะนี่เป็นน้ำกะทินะคะ โอเค สาคูกับข้าวเกรียบปากหม้อไหนขายดีกว่ากันนะคะ
พอๆกัน
พอๆกันเลยนะคะ
โอ้น่าจะ
อืม
อืม
สาคู20ใส่กระเทียมไหมคะใส่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เอาอย่างละชุดค่ะ
ค่ะ
พอลูก แล้วสาคูด้วย
เจ็ดแห่งเมืองพิษณุโลก
อืม
ขาวมากเลยเนี่ยแล้วก็หอมกะทิมากเลย ชิมเลยนะคะ อืม อืม ตัวแป้งมีความนุ่มนะคะแล้วก็ไส้หวานหอมค่ะแล้วก็น้ำกะทิที่เขาให้มาเนี่ย ไม่มีความหวานนะคะจะได้ความหวานจากไส้อย่างเดียวค่ะทำให้ไม่หวานมากค่ะอร่อย อืม กินเพลินๆค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูไส้นะคะนี่ โอเคค่ะเพื่อนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย